ครับก่อนอื่นต้องถามคุณโต้งก่อนนะว่าร้าน
ครับผม
The Music Bar and Restaurant เนี่ยเปิดมานานหรือยังครับ
ร่วมเข้าสู่ปีที่3ครับผม
ครับปีที่3นะท่านผู้ชมแสดงว่าเจอโควิดมาครบทั้ง3ระลอกเลย
ทุกรอบครับ
ระลอกแรกเนี่ยเป็นไงเรามีการรับมือยังไงแก้ไขยังไง
รอบแรกเราเตรียมตัวไม่ทันครับดังนั้น ก็ ต้องแบกรับภาระพนักงาน
อ๋อ
ส่วนหนึ่งครับผม
ครับก็คือรอบนั้นทุกคนก็ยังไม่รู้เลยว่าโควิดมันจะรุนแรงเป็นปีขนาดนี้แต่ว่าเราก็ยังรับภาระพนักงานยังมีการให้เงินเดือนรายเดือนรายวันอยู่ว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วพอรอบสองแล้วฮะ
รอบสองเราเตรียมรับมือกับการที่เราได้เปิดร้านอาหารไว้รองรับให้พนักงานเราได้มาขาย
อ๋อ
ก๋วยเตี๋ยวขายข้าวแกงอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็คือหารายได้คือร้านปิดละแต่ว่าก็ยังมีรายได้นะแต่ว่าต้องลงมือทำไปขายไปอะไรว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับครับผมครับผมไม่เหมือนรอบแรกครับรอบแรกเบิกอย่างเดียวแต่รอบสองยังต้องมาลงมือทำ
อ๋อ
ครับผม
แต่ทุกคนก็คิดว่าพอจบรอบสอง <laughs> ไม่น่าจะมีรอบสาม
น่าจะจบครับน่าจะจบด้วยความรู้สึกของผมเองผมก็ว่าน่าจะจบครับ
ตอนนั้นพอจบรอบสองร้านเปิดได้อีกนานไหมกว่าจะมาเจอรอบสามเนี่ย
ได้3 เดือนนะครับ2-3 เดือนเองครับครับผม
3 เดือน แล้วสุดท้ายก็มาเจอระลอกสามพอระลอกสามนี่เรายังไง
ก็ยังมีบางส่วนนะคือต้องบอกอย่างนี้ครับด้วยร้านที่ดำเนินมาถึง3
ครับ
ปีเนี่ยค่อนข้างมีองค์ประกอบมาจากปัจจัยหลายๆอย่างดังนั้นพนักงานเราทั้งหมด ร่วม100 กว่าชีวิต
โอ้โห
ครับผมดังนั้นบางส่วนเขาอาจจะ มีการพูดคุยเพื่อรองรับบางส่วนอาจจะดูแลตัวเองได้บ้างแต่บางกลุ่ม
ครับ
งานไม่สามารถเดินต่อได้เลยเพราะ
อ๋อ
ก็จะมีของกลุ่มของศิลปิน
ครับ
ดังนั้นเราก็มานั่งพูดคุยและก็หารือกันว่าเราจะ อยู่ต่อกันยังไง นะในสภาวะในสถานการณ์ที่ หนัก หนาสาหัส
เคยมีความคิดแวบมาไหมว่าเอ๊ะปิดดีกว่าไม่เอาแล้วโอ้โหยุคอย่างนี้ยังไม่ชัวร์ร้านสถานประกอบการแบบนี้มันไม่ค่อยแน่นอนนะว่างั้นเถอะในยุคแบบนี้
ในส่วนของผม ยังครับผมเองก็ยังมีความสุขกับการทำงานตรงจุดนี้แล้วก็ส่วนหนึ่งครับอย่างที่บอกว่าผมอยู่เป็นครอบครัวและพนักงานเรา100 กว่า ส่วนหนึ่งเราประสบความสำเร็จและน้องๆก็บางคนก็ได้มีรถใหม่ ออกรถใหม่อะไรเงี้ยเรารู้สึกดีครับเรามีความรู้สึกว่า
อ๋อ
เราคือส่วนหนึ่งในการ เรียนรู้ร่วมกันครับผม
นั่นก็หมายความว่าคุณโต้งทำงานกับทีมงานหมายความไม่ได้มีความรู้สึกว่าเป็นนายจ้างลูกจ้างเหมือนเป็นครอบครัวกันแล้ว
ครับผม ครับผมครับผม
อ๋อเพราะฉะนั้นมาถึงรอบนี้วิธีการปรับตัวรับมือกับมัน
เบื้องต้นก็เรียกน้องๆนะเข้ามาพูดคุยกันว่า จะ ไปต่อยังไงในเมื่อสถานการณ์ เราต้อง รับมือและอยู่กับมันให้ได้ดังนั้นน้องๆทุกคนก็
ครับ
ปรึกษากันแล้วก็ลงความเห็นว่า มันเข้าสู่ช่วงผลไม้พอดีครับ
อืม
ดังนั้นเราก็มองเห็นถึงช่องทางออนไลน์ว่าเอ้ยเรามาไลฟ์ผลไม้ส่งออกออนไลน์กันไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ด้วย พื้นเพของคนจันทบุรีน้องๆก็บางทีก็มีสวนทุเรียนมีของญาติพี่น้องเราก็เลยเอาสวนของญาติๆนี่แหละตัดมาแล้วก็มาไลฟ์ขายครับผม
ครับ เรียกว่าคือเราเป็นคนจันทร์ว่างั้นเถอะ
ครับผมครับผม
ไม่รู้ยังไงก็ไลฟ์สดขายทุเรียนมานี่แหละ
ครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วแต่ละคนเนี่ยก่อนหน้านี้เคยไลฟ์สดมาก่อนไหมเคยเป็นพ่อค้าแม่ค้ากันมาก่อนไหมเนี่ย
ไม่เคยเลยนะครับไม่เคยครับโดยส่วนตัวผมเองก็ ไม่ค่อยได้พูด
ครับ
แล้วก็กลุ่มศิลปินก็ นักร้องอาจ
อ่า
จะกล้าพูดแต่บางคนจะเล่นดนตรีก็ไม่กล้าพูดหรือไม่เคยทำอะไรที่เกี่ยวกับแอดมินคอยตอบคำถามนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็
อ่า อืม อืม ครับ
เรียนรู้
อืม
เจอปัญหาอุปสรรคด้วยกันทางนั้นแต่ก็วันนี้ก็เข้าสู่สัปดาห์ที่2ทุกอย่างเริ่มลงตัวครับผมครับ
ครับ อืม ครับ ก็คือคุณโต้งก็มา support เรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆเนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วก็วิธีการขายก็แต่ละคนก็ไปแต่งองค์ทรงเครื่องจัดเต็มกันเองว่างั้นเถอะ
ครับผมครับผม
เราบังคับก็ไม่ได้ว่าต้องแต่งแบบนี้นะ
ต้องเรียนคุณพี่อย่างนี้ครับคือการแข่งขันในออนไลน์ค่อนข้างสูง
<laughs> ครับ อืม
ดังนั้นเราจะต้องสร้างโฟกัสสร้างความต่าง
อืม
ให้น่าสนใจครับผมก็เลยเอาพวกเขามาจับแต่งตัวเป็นผู้หญิงบางทีผมก็ต้องแต่งเองครับครับผม
ครับ เหรอ <laughs> โอ้โหคือเราก็ต้องลงไปด้วยว่างั้นเถอะ
ใช่ครับใช่ครับครับครับผม
โอ้โหแล้วเป็นไงเริ่มสนุกไหมกับการขายออนไลน์เนี่ย
สนุกนะครับเหมือนผมก็หลุดกรอบจากที่ผมไม่เคยได้ทำอ่ะ
อืม
ผมได้ทำอะไรก็คนก็เข้ามาดูผมเยอะ
ครั้งแรกอายไหมมาแต่ง
พูดไม่ออกครับพี่
<laughs>
เหมือนจุกอยู่ที่คอ
แต่ตอนนี้ไม่ใช่ติดใจนะ
ใช่ครับใช่ครับเรามีความรู้สึกว่าเรากล้าขึ้นแล้วมีความรู้สึกว่าเรา
<laughs> อ๋อ
พัฒนาขึ้นนะ
อืมก็เหมือน
ครับผมจากที่เราไม่เคยทำมันได้เราก็ทำได้
ครับ อ๋อก็เหมือนเป็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสล่ะ
ครับผม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าผลไม้พอดีอะสินะฮะก็เลยจับทุเรียนเป็นไงฮะเพิ่มยอดขายดีไหม
ใช่ครับ ครับผม ครับผม ก็แรกๆเขายอดขายดีมากครับแล้วก็ยอดส่งต่างจังหวัดโอ้โหหลายจังหวัดเหนือใต้ออกตกเราส่งหมดเลย
อืม อืม
แต่พอเข้าสัปดาห์ที่2ก็น่าจะด้วยสถานการณ์ที่แบบทุกคนก็เริ่มไลฟ์เยอะมากๆดังนั้นยอดก็จะถอยลงมาหน่อยๆครับผม
ใช่ อืมนะฮะอ่ะนะก็นี่แหละฮะท่านผู้ชมครับเป็นตัวอย่างดีๆนะคุณโต้งนะครับในการที่เจอสถานการณ์โควิดแบบนี้เจอความไม่แน่นอนแต่ว่าก็ไม่หยุดนิ่ง
ครับผม
พยายามหาช่องทางหาโอกาสนะครับในการสร้างรายได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งฮะเราต้องหัดลองของใหม่ๆ
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราไปดูฮะวิธีการไลฟ์สด ของที่นี่ฮะว่ามีเทคนิคแล้วอยากที่คุณโต้งบอกว่า เป็นคนขี้อาย
ครับผม
ตอนนี้ทำได้ทุกอย่างเดี๋ยวไปชมกันครับ
ครับผม เราขายได้ทุนกลับมาพรุ่งนี้เราก็จะได้มีทุนกลับไปซื้อทุเรียนมา
เอา มา อันนี้มี
ให้คุณลูกค้า
2 3อันนี้5 ภูครับมา5 ภูผมโชว์ครับ
ได้ ครับผมก็สวยครับกันไว
โชว์ครับ
ไซส์กำลังน่าทานครับ
ไปครับไปครับ มา
2.1 กิโลครับ
ครับ 2.1 ครับ
คูณ
คูณ110
110ครับผม
231 ครับปัดเศษครับ
230ครับ
ถูกต้องครับ
เพียงพิมพ์
CF หมอนทอง
230 ครับผม
230ครับผม
มา ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะที่อยู่เป็นแรงใจให้เรานะครับ
ขอบคุณนะครับ
มาครับผม
อีกแป๊บเดียวนะอีกแป๊บเดียวนะจ๊ะทุเรียนถูกๆรอท่านอยู่นะจ๊ะรออีกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
ครู ครับผม เด็กหญิงหมูอ้วนสวัสดีครับคุณพี่
ครับสวัสดีครับเน้นขายนะครับผมไม่เน้นฮานะฮะเน้นขายนะครับ
ไม่ฮาเลย
ครับไม่เน้นฮานะฮะ
มาครับมาครับมาครับ มาแล้ว
ก็ไม่ได้ทำครับก็เป็น ก่อนหน้านี้คือเป็นนักดนตรีครับผมเป็นมือกลองนะครับก็เล่นอยู่ในร้านนี้แหละครับจะเกิดหลังจากเกิดเหตุการณ์ก็ต้องมีการเรียนรู้นะครับเพื่อปรับตัวเพื่อให้เราอยู่รอดในสถานการณ์แบบนี้นะครับผมซึ่งก็เห็นกันอยู่ครับว่าร้านทุกร้านต้องถูกปิดลงหมดเลยครับผมก็ไม่มีงานเล่นไม่มีงานทำกันครับผมถามว่าอายไหมเขินไหมมันก็ไม่ครับไม่เขินครับผมเพราะว่า โดยอาชีพของเราอยู่แล้วก็เป็นนักแสดงก็เหมือนเป็นนักแสดงครับเล่นดนตรีอะไรเงี้ยครับก็ต้องแบบมีการเจอคนดูมีการแบบทำอะไรตลกๆกันบ้างบนเวทีซึ่งบนเวที แบบนี้ก็เคยทำกันมาบ้างก็เลยไม่ค่อยมีความเขินเท่าไหร่ครับผม
ไทยรับพิมพ์ CF หมอนทอง
CF หมอนทอง 190สำหรับตัวผมคิดว่ามันต้องเป็นอะไรที่แปลกใหม่และน่าสนใจน่าดูครับผม
190
ก็จะทำอาจจะมีส่วนทำให้แบบคนหันมาสนใจพวกเราได้ประมาณนี้ครับผม
พี่แก้มยุ้ยสนใจไหมพี่แก้มยุ้ยเมื่อกี้ไม่ทันนะจ๊ะ สนใจไหมพี่ คุณนิวสนใจไหมครับพี่กุสมาสนใจไหมจ๊ะลูกนี้นะจ๊ะ250เท่านั้นนะเพียง CF หมอนทอง250เท่านั้นนะครับอ้าวสวัสดีคุณซันนะฮะ
สวัสดีครับพี่บ๊อบ อันนี้ของใครเนี่ย ไปโน่นไปโน่นไปโน่นโอเคโอเค
ไม่รู้
ลูกนี้เท่าไหร่นะพี่
250จ้ะ
ใครรับ ลูกนี้สวยนะผมโชว์
ไม่เคยครับผมปกติก็ใช้ชีวิตปกติครับจนวันหนึ่งมันมีปัญหา
มาดิ มีใครสนใจไหมจ๊ะ
ก็ต้องหาทางรอดนะครับผมแต่พอมาได้มาลองทำอะครับ
CF หมอนทอง 250นะครับลูก
มันเหมือนเป็น skill ใหม่ที่เราต้องหัดนะพี่มันก็ดีกับตัวเราด้วยครับครับผมก็ เจอปัญหาก็อย่าไปยอมแพ้พี่เราต้องสู้กับมันครับผมยุคนี้ครับคนมันไม่ได้เสพแค่เป็นการขายพี่การไลฟ์สดมันเหมือนกับการ entertain ลูกค้าด้วยครับผมบางครั้ง
ใช่ครับ
เราก็ต้องมีอย่างอื่นที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับเขาเสพความเป็นตัวเราอะพี่ ครับผมเราอาจจะแบบขายอย่างเดียวไม่ได้เราต้องมีตลกบ้างมีคุยกับลูกค้าบ้างพี่
ใช่ครับ
ครับผม
อ้าวพอ
โอเคขอบคุณครับคุณพี่กุ้งกิ้งกระดิ่งแมว
ดึงแมว
ให้ใจ ที่มันไว้ได้พึ่งพิงสักที รู้ว่าสักวันฉันจะเจอ คนคนนี้
โอเคครับผมอ่ะลูกนี้เราปัดเศษให้เหลือ190 บาทพอใครรับพิมพ์
ครับผม
CF หมอนทอง 190
CF หมอนทอง 190
ทุเรียนโลละ110ของเรานี่ถือว่าราคา
ให้ทุกท่านมีกำลังใจในการที่ต่อสู้ต่อในสภาวะที่เราต้องอยู่รอดเราจะต้องเรียนรู้กับสิ่งแปลกใหม่อยากให้ทุกคนสู้ๆและก็ใช้สติให้มากที่สุดไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ทุกธุรกิจย่อมมีปัญหาดังนั้นสติและก็หัวใจ
คนคน
เป็นสิ่งสำคัญนะครับฝากให้ทุกท่าน
หนึ่ง ได้เปลี่ยนแปลงทุกอย่างไป
สู้ๆครับ
คนที่ทำให้ยิ้มได้ ไม่ว่าเราจะเศร้าเพียงไหน เธอคนหนึ่งทำให้ฉันเปลี่ยนไป ก็ไม่รู้ไม่เข้าใจ อาจเป็นเพราะ
ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็คือ story เรื่องราวนะครับของร้าน The Music Bar and Restaurant จังหวัดจันทบุรีครับอีกหนึ่งตัวอย่างสำคัญนะครับของการไม่ย่อท้อ แล้วก็สอดแสวงหาช่องทางนะครับในการสร้างรายได้ในช่วงที่โควิด -19 กำลังระบาดอยู่ในขณะนี้ และท่านผู้ชมครับไม่ว่าช่องทางรวยของเราจะอยู่แห่งหนตำบลใดนะครับเราก็จะไปเสาะแสวงหามานำเสนอกับท่านผู้ชมช่วงนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใคร สักคนที่เกิดมาเพื่อผูกพัน ใครที่เกิดมาคู่กับฉัน ใครคือคนนั้นช่วยมา บอกฉันที ให้ใจ ที่หวั่นไหวได้พึ่งพิงสักที ให้รู้ว่าสักวันฉันจะเจอ คนคนนี้ และใครที่รอคนนี้มีจริงใช่ไหม แต่ใครที่รอตอนนี้ เขาอยู่ที่ไหน